วันนี้นะคะหมิวจะพาหมิววันนี้นะคะหมิวจะพามาชิมลูกพีชสดๆจากต้นเลยค่ะ โอเคไปกันจ้ะ เดี๋ยวเลือกลูกก่อนนะคะ จะเก็บลูกไหนนะคะ เลือกลูกก่อนเอาลูกไหนดีนะหมิวจะมารีวิวลูกพีชที่สวนหมิวนะคะว่า รสชาติมันเป็นอย่างไร มันเปรี้ยวหรือมันหวานหรือยังไงนะคะ เดี๋ยวหมิวเล้งลูกก่อนต้องเก็บลูกเย็ดโตๆนะคะ ต้องเก็บลูกโตๆนะคะ ตอนนี้ร้อนมากค่ะ เหงื่อท่วมตัว ต้องหาลูกโตๆเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะโอ้ร้อนมากค่ะ หาเลือกก่อนโอเคได้แล้ว เจอแล้วนะคะ เจอแล้วจ้ะ นี่ โอเค จะไปล้างกันนะคะ จะพาไปล้างกัน มีคนมาเอาลูกพีชเดี๋ยวแป๊บหนึ่งเนาะ มีคนมาเอาลูกพีชนะคะลูกพีชที่สวนหมิวนะคะ ก็จะเป็น มีคนมาเอาลูกพีชที่สวน นี่นะคะ เดี๋ยวหมิวจะรีวิวให้ดู เดี๋ยวจะรีวิวให้ดูนะคะ ดูหน้าหมิวแพ้ผลลูกพีชลูกพีชนะคะ มันมีขนนะคะ ดู ขนอ่อนๆนะคะ มองเห็นหรือเปล่า ลูกพีชมีขน ต้องเอาไปล้างก่อนนะคะ เอาไปล้างก่อน มุนก่อนล้าง ก่อนกินเราต้องล้างก่อนนะคะ นี่นะคะ จะรีวิวลูกพีชที่สวนให้ดูว่ารสชาติเป็นอย่างไร ใครที่ไม่เคยกินลูกพีชพันกรอบนะคะ ต้องจัดค่ะ เก็บสดๆจากสวนค่ะ เก็บวันนี้นะคะ พรุ่งนี้ส่งให้นะคะ ส่งวัน ส่งวันศุกร์วันเสาร์ถึงนะคะ อากาศร้อนมากโอ้อากาศร้อนมากค่ะ
어, 그래. 멀미가
อากาศร้อนมาก
아이고,
เดี๋ยวอาบน้ำเลย โอเค พันกรอบนะคะ พันกรอบ เดี๋ยวหมิวจะรีวิวให้ดู เก็บสดๆจากสวนเลยนะคะ สวนอยู่ที่ยองจูนะคะ
지금, 지금, 멀미를 지금 내가 다 넣어주고.
어,
โอปป้า
전번에 한 오십 장 내가 냈어. 그래가지고 여기, 여기가 어, 저기
โอเค โอเคล้างแล้วนะคะ นี่นะคะ เก็บสดๆจากต้นเลย จะรีวิวให้ดู มันมีขนเนาะ มันมีขน เก็บวันนี้ส่งให้พรุ่งนี้นะคะ ใครอยากได้ลูกสวยๆไปเป็นของฝากก็ทักมาได้ค่ะ รุ่นมีตำหนิกล่องละสองหมื่นวอนส่งให้ฟรีนะคะ เปลือกมันก็กินได้เนาะ เดี๋ยวหมิวจะรีวิวให้ดู กรอบ หรือมันมีมีดเนาะ ถ้ามีมีดหมิวก็จะตัดเปลือกออก ไม่จืดนะคะ มีความกรอบ ไม่จืด ไม่จืดนะคะ ไม่จืด เพราะว่ามีพี่คนนึงแกบอกว่า ไปซื้อลูกพีชตามหมาด ตามตลาดนะคะ จืด รสชาติไม่ และผิวข้างนอกไม่มีสีนะคะ เป็นสีขาว รสชาติจืด ไม่มีหวาน ไม่มีเปรี้ยวอะไรเลย แต่ลูกพีชสวนหมิวนะคะ รับประกันไม่รสจืดนะคะ เก็บวันนี้พรุ่งนี้ส่งให้นะคะ วันนี้วันศุกร์เนาะ เก็บวันศุกร์แล้ว พรุ่งนี้หมิวก็จะส่งให้นะคะ ลูกใหญ่มาก นี่นะคะนี่ลูกพีชสดๆจากสวน
이게.
ช่วงนี้ลูกพีชมีไม่เยอะนะคะ ช่วงนี้มีไม่เยอะ กรอบ เก็บสดๆส่งตรงจากสวน มิวอยากจะบอกนะคะ สวนหมิวไม่มีตัวแทนขายลูกพีชนะคะ ถ้าไปเห็นคลิปหมิวนะคะ อยู่เพจคนอื่นนะคะ ก็คือ สวนหมิวไม่มีตัวแทน ขายลูกพีชนะคะ ถ้าเห็นคลิปหมิว เอาไปลงเพจอื่นก็คือ ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องนะคะหมิวก็เห็นเพจ อื่นที่เอาคลิปหมิวนะคลิปเก็บลูกพีชหมิวไปลงอยู่หมิวไม่มีส่วนเกี่ยวข้องนะคะ ขนาดหมิวขายเองนะ ตอนนี้ลูกพีชมันมีไม่เยอะนะคะ ขนาดหมิวขายเองยังไม่พอขายเลยค่ะ ช่วงนี้ลูกพีชมันเก็บได้แค่บางต้น ขนาดหมิวขายเองยังไม่พอขายเลย ร้อนมาก ลูกสวยๆหมิวก็มีขายนะคะ ใครอยากได้ลูกสวยๆไปฝาก คนเกาหลีไปฝากของขวัญนะคะ มีขายค่ะ มีขาย สรรพคุณลูกพีชนะคะ ช่วยลดน้ำหนักได้นะคะ ช่วยลดน้ำหนักได้ ตอนเย็นก็ กินผลไม้แทนข้าวได้ มีสารต้านอนุมูลอิสระ ลูกพีช วันนี้ก็เก็บไม่กี่ต้นนะคะ เก็บไม่เยอะ ก็จะเป็นขาวๆแล้วก็สีชมพู อืมอืมอืม อืม